อัน อยู่วางหันแปะ
าม
ร้อยไม้
สองรอบบ่นี่
เรายิงนี่ยิงนี่
ลูกกระสุนอยู่ไสครับ
ลูกกระสุนอยู่ข้างไม่ได้แตะหยังเลยค่ะ
ตอนคืนนอน
2-3 บาท เฮ้อมันหยังนอหันนี่ว่าซั่น บาทที่นี่
โทรไป191ตำรวจบอกว่า โทรไปอีกรอบสองตำรวจบอกว่า
เมียมาให้ อย่างนี้นั่น ตุ๊บจังสันนี่จังสิ ก็เลยเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่หัน ย่าน
เอาบ้านไหนบอกแจ้งความกับประกาศโทรไปก็บ่มา
บาทที่นี่ก็
บอกเพิ่นนะ
บาทนี่ตุ๊บตุ๊บ2-3 บาทโอ้ยแม่นยังนอบาทที่นี่ก็ว่าทันตัว นี่แล้วนี่แล้วตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่ พอดีมาเฮ็ดอันนี้เราก็ไปแจ้งเลยบ่เห็นมามี ว่าให้รอท่าอยู่หน้าประตูนี่ก็ท่าตำรวจนอนรับเพิ่นว่า
ตำรวจนอนแล้วบ่ต้องอันนี่
ตำรวจนอนแล้วว่าซั่น มันเครียดแค้นให้เมียมันนั่นตัว ผัวเก่ามัน เลยสิเข้ามานอนก็เลยเข้าห้องน้ำย้ายเข้าห้องน้ำข้าวหนึ่ง ออกมาสิมานอนเฮาก็สิเอาหมอนลงจังหัวลง ตึ้มตึ้มตึ้ม2-3 บาท เฮ้อมันหยังนอหันนี่ว่าซั่น บาทที่นี่ ตับทางพี่อีกเลยซองเบิ่งซองก็เห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่หั่น ทางอัน นุ่งเสื้อใส่อีโมง ยายก็เลยไปนั่งอยู่ย่านเนาะ
ญาติลูก
<laughs> ย่านว่าที่นี่นางหลวงก็เลยมาเป็นหมู่ อยู่นี่ก็เลย
ลูกเขาแจ้ง
โสกันเลยไปแจ้งความ
วางไหนเพิ่นวางไหนแม่
ลง เพิ่นว่าอัน มื้อเช้าจังมาแจ้งใหม่
มาแจ้งตำรวจนอนแล้ว
ตำรวจนอนแล้วว่าจังซี่
ตอนคืนนอนนี่รู้สึก
ตอนเมื่อคืนอัน
สะดุ้ง
แล้วก็ย้าย บอกมาดูแล
เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่มา
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่น
เพิ่นเลยว่ามื้อเช้าจังมาแจ้ง ไปพอดีมาเฮ็ดอันนี้เราก็ไปแจ้งเลยบ่เห็นมามี ว่าให้รอท่าอยู่หน้าประตูนี่ก็ท่าตำรวจนอนรับเพิ่นว่า
ตำรวจนอนแล้วบ่ต้องอันนี่
ตำรวจนอนแล้วว่าซั่น
ไปโทรไป191ตำรวจ